สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางสูตรหลานนะคะ แนวทางสูตรหลานนะคะ จะมีนะคะ มีเด่นนะคะ มีเด่นรวมนะคะ เด่นบนเด่นล่างตัวเจาะวินนะคะ ช่วงนี้เป็นวินนางเข้านะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นตัวเน้นนะคะ แล้วก็ตัวเจาะนะคะ เสียดายค่ะทุกคนนะคะ ตามตูดตลอดเลยนะคะ สูตรของหลาน สี่เจ็ด นะคะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ นี่นางให้อยู่สองงวดนะคะ ทุกคนสองงวดเนาะ ให้วันศุกร์แล้วก็วันพุธนะคะ เจ็ดสี่ นะคะ มาออกวันจันทร์ โอ้ย งึดหลายค่ะ เจ้าของเลขก็งึดค่ะทุกคนนะคะ เด่นบนนะคะ เข้าไปที่แปดนะคะ ทุกคน หวยงวดหน้าเอาเด่นบนหลานจับบ่ เด่นบนเข้าไปที่แปดนะคะ ทุกคน เด่นบนเข้าไปที่แปด เด่นล่างนะคะ เด่นล่างสูตรหลานนะคะ เจ็ดสี่ นะคะ กอดคอกันมาเลยนะคะ สูตรหลานสูตรเจ้าแม่เนาะ เอาพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ นางก็จะมีนะคะ หลักสิบนะคะ หลักสิบหลักร้อยนะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เด่นหลานนะคะ จับคู่นะคะ จับคู่ตัวอันหลักสิบหลักร้อยนี่เนาะ เอสก็จะทำให้ดูนะคะ ทำให้ดูทุกคนนะคะ นี่ก็เข้าไปเต็มๆนะคะ เข้าไปเต็มๆสิไล่หูไล่ตาอยู่บ่บุนะคะ เอามาดูกันนะคะ งวดนี้นางให้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ ก่อนที่จะไปนะคะ งวดใหม่นะคะ เราก็มาดูงวดเก่าจะตามตูดอีกไหมนะคะ น่าเสียดายนะคะ บางทีเข้าสามตัวเลยนะคะ ทุกคนนี่เนาะ สามหกเจ็ดนะคะ สี่แปดศูนย์นะคะ ไปเอาเงินกับไผนี่ สามเจ็ดหกค่ะ ทุกคน เอาสามหกสายอุบลค่ะ สายอุบลรายงานตัวเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยบอกเขา โอ้ แอดเฝ้าขนาดเลยตัวเลขตัวนี้แอดเฝ้าขนาดอยู่ รอคอยอีกสักรอบนะคะ ทุกคน โอ้ ถ้ามันออกสามตัวบนเนาะ โอ้ย ออกสามตัวบนนี่เรียกซ้อได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ เสียดายนะคะ ที่นางมีศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดสี่เนาะ อ่า มีศูนย์เจ็ดสี่มันออกสี่เจ็ดแปด เอ้ย สี่แปดศูนย์นะคะ อืม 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 ศูนย์เด้ ศูนย์เด้ หาศูนย์แปดอีซอยผิดอะไรนะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่ ทุกคนถามว่าแอดฝันอีกไหมว่าสันนะคะ โอ้ ฝันอีกบ่ ห่วย เมื่อคืนนี่แอดฝันเห็นอันบักทั่วเด้ <laughs> คืออยากกินตำบักหุ่งบ่จ๊ะ ว่าหรือแอดหิวข้าวบ่คะทุกคนนะคะ แอดฝันเห็นบักทั่วค่ะทุกคน ป๊าด บักทั่วดกคักค่ะ ฝันบ่ค่ะ เอา แอดก็เว้าให้ฟังนำเนาะ ฝันนะคะ แอดฝันเห็นบักทั่วบาดนี้ ยาวยาวค่ะบาดนี้ บักทั่วมันเป็นอันยาวๆเป็นหน่วยลงมา ดกดกค่ะทุกคน เอาผู้ใดบอกให้ข้อยฝัน ข้อยก็ฝันกระนำแล้วค่ะช่วงนี้นะคะ ฝันเนาะค่ะทุกคนเนาะฝันโอ้ยว่าเออคือฝันแนวนี้ว่ะฝันเห็นบักทั่วบาดโอ้ยบักทั่วมันแฮงยาวเด้ดกเด้ค่ะทุกคนนะคะคิดในใจนะคะโอ้ยเอาไปตำก็น่าว่าสันในฝันนะเอามาดูค่ะทุกคนนะคะแนวทางของสูตรหลานนะคะฝันเห็นบักทั่วสิแปลว่าหยังเนาะค่ะทุกคนนะคะซอยกันเด้อทุกคนซอยกันเบิ่งเบิ่งแย่งกันเด้อค่ะทุกคนสิจังใดอีหยังจังใดนะคะแต่เสียดายค่ะโอ้สูตรบนก็หลุดนะคะไอ้สูตรเด่นบนนะคะลงล่างหมดกองไอ้ยะอยู่ค่ะเซ็งเป็ดเลยอ่ามาดูกันนะคะทุกคนให้ดูก่อนเลยนะคะแนวทางอันนี้เป็นแนวทางสูตรล่างของหลานนะคะสิบล่างนะคะสิบล่างนะคะทุกคนนะคะอ่าเดี๋ยวย่อลงคือเก่าก่อนนี่นะคะจะได้เห็นนะคะแคปเอาไปดูนะคะนี่เนาะสิบล่างนะคะงวดประจำวันที่นะคะงวดประจำวันที่ยี่สิบสองนะคะนางให้สามหนึ่งสี่หกเก้าแปดนะคะสามหนึ่งสี่หกเก้าแปดหลักร้อยนะคะเข้าสี่นะคะเอาเอางวดเก่าก่อนเนาะเอาใหม่ค่ะงวดเก่านะคะเจ็ดนะคะหลักสิบนะคะสิบบนนี่รู้สึกว่าจะเข้านี่นะคะสิบบนช่วงนี้จับสิบบนได้แล้วนะคะสิบบนนะคะทุกคนอ่ะอดีตกับเขาตัวดิเก้านะคะเข้าตัวเน้นเลยนะคะทุกคนนะคะโอ้แต่ว่าฝั่งทางนี้หลุดนะคะฝั่งทางหลักร้อยหลุดเนาะอันนี้นี่ไม่เข้าอันนี้เป็นหกนะคะทุกคนนะคะอ่าดูเป็นแนวทางกันไปนะคะทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะสามหนึ่งสี่นะคะหกเก้าแปดนะคะหลักสิบล่างนะคะงวดนี้สูตรล้านนะคะสามหนึ่งสี่หกเก้าแปดนะคะอ่าหลักร้อยล่างนะคะสูตรล้านนะคะหลักร้อยนะคะคือหน่วยล่างเนาะเจ็ดศูนย์สองห้าสามแปดนะคะยันนางยังเน้นไม่ได้นะคะเน้นไม่ได้สองงวดแล้วนะคะเน้นบ่ได้สองงวดแต่ว่ามันเข้าชุดเต็มนะคะทุกคนนี่นะคะเข้าชุดเต็มล่างตรงๆเลยนะคะล่างตรงๆเนาะสามหนึ่งสี่หกเก้าแปดนะคะนางเน้นที่หนึ่งสี่หกเก้านะคะหนึ่งสี่หกเก้านะคะเด่นเด่นสิบเด่นร้อยนะคะเจ็ดศูนย์สองห้านะคะเจ็ดศูนย์สองห้านี่คือเด่นร้อยสูตรหลานนะคะเด่นร้อยสูตรหลานนะคะเอาไปพินิจพิจารณานะคะเจ็ดศูนย์สองห้านะคะเจ็ดศูนย์สองห้าอันนี้ก็หนึ่งสี่หกเก้านะคะลองดูนะคะแต่ว่าหลักสิบนี่เข้าตัวเน้นนะคะหลักสิบนี่เข้าตัวเน้นสองงวดแล้วนะคะไม่งงเนาะทุกคนนะคะไม่ลายตาเนาะอันนี้เอาเทียบให้ดูเลยนะคะเอาเทียบสองฝั่งอย่างนี้นะคะจะได้เห็นแบบชัดเจนนะคะทุกคนนะคะจะได้เห็นแบบชัดเจนเนาะทุกคนเนาะเอามาดูสูตรเจาะของนางบ้างนะคะสูตรเจาะนะคะทุกคนนะคะงวดประจำวันที่นะคะลืมเขียนวันที่ <laughs> อึนมึนทึนงุนนะคะ งวดประจำวันที่นะคะ โอ้ย สามหกสี่ตามสูตรบ่น้อนะคะ เป็นจะลุ่นแท้ สามหกนะคะนาตามตูดค่ะ สูตรล้านนะคะ ตามตูดดีดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามตัวหรือสองตัวก็ดีเขาเต็มๆเลย โอ้จะเสียดายค่ะ เอาวันที่ยี่สิบสองอ้าวมีสิทธิ์ลุ้นนะคะ วันที่ยี่สิบสองทับสิบทับหกแปดนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้นางให้สองห้านะคะ มีสิทธิ์ลุ้นเบิ่นตัวนี่ เอามาดูกันนะคะ ตัวเจาะตัวเน้นสูตรล้านนะคะ นางให้นะคะ วันพุธที่ยี่สิบสองนะคะ เออ นางให้สองมีหลักประกันสองแล้วเรานะคะ มันอาจจะออกเลขวันที่เนาะ เด่นสองห้านะคะ เด่นสองห้า สองเจ็ดนะคะ สองแปด สองหนึ่ง สองสี่นะคะ สองห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่นะคะ ทุกคน สามตัวบนนะคะ สองเจ็ดห้า สองแปดห้า สองหนึ่งห้า สองสี่ห้านะคะสองห้าหนึ่งแปดนะคะ สองห้าหนึ่งแปดทุกคนนะคะ วินนะคะ สองเจ็ดแปดห้าสี่หนึ่งนะคะ เด่นบนเจ็ดศูนย์ห้าสองนะคะ เด่นล่างหนึ่งสี่หกเก้านะคะ เด่นล่างหนึ่งสี่หกเก้าอ้าวลองดูนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรล้านนะคะ เราก็จะมีสถิติตัวเด่นให้ดูด้วยนะคะ สถิติตัวเด่นสูตรล้านนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็หลุดไปนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่สี่เจ็ดสี่เจ็ดนางให้สองงวดนะคะ สี่เจ็ดนางให้สองงวดไม่มานะคะ สี่เจ็ดให้สองงวดโบมาค่ะ ทุกคนนะคะ ออกตามตูดนะคะ ออกตามตูดนี่เนาะสามหกนะคะ แต่เสียดายค่ะ หลุดสามงวดติดนะคะ ตัววิน เอ้ย ตัวเด่นนะคะ แต่วินเข้าตลอดเลยนะคะ ทุกคน วินล้านนี่วินบนล่างนะคะ บนล่างเลยนะคะ ทุกคนวินบนล่างนะคะ สูตรหลานนะคะ จับตามองดูวินหลานนะคะ จับตามองดูวินหลานเอาไปเทียบกับของอาจารย์ปัญญานะคะ ว่ามีตัวไหนนะคะ ชนกันนะคะ ทุกคนอาสถิติเด่นล้านนะคะ สถิติอ่าเด่นนะคะ สายรูดนะคะสองห้าค่ะทุกคนนะคะสองห้าขึ้นขึ้นหน้าใหม่แล้วนะคะ ขึ้นหน้าใหม่ค่ะ บนล่างนะคะ เขียนไว้ก่อน ขึ้นหน้าใหม่แล้วค่ะสองห้านะคะ มาดูสถิติบนนะคะ นี่นะคะ เด่นบนนะคะ สูตรหลานนะคะ เราก็จะมีสถิติให้ดูนะคะ มีสติให้เบิ่งเนาะสติสตังค่ะ ทุกคนเอาไปเบิ่งกันนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเด่นบนสูตรล้านนะคะเจ็ดศูนย์ห้าสองนะคะนี่เนาะ เจ็ดศูนย์ห้าสองนะคะ เด่นบนสูตรล้าน นี่นะคะ สถิตินะคะ สถิติเด่นล่างนะคะหนึ่งสี่หกเก้านะคะ เออทำไมเดินหลักร้อยสามงวดแล้วนะคะ สูตรล้านนะคะ หนึ่งสี่หกเก้าหวยงวดนี้สิมาตัวใดเนาะบัด มันเดินหลักร้อยสองสามงวดแล้วนะคะ แอดรู้สึกนะคะ นี่สามงวดแล้วเนาะหนึ่งห้าสี่นะคะ ทุกคนอ่ะลองดูด้วยค่ะ หลักร้อย เด่นล่างนี่เดินหลักร้อยนะคะ เอามันคือสลับกันกับตัวเด่นของนาง เอาว่ากันไปค่ะ เด่นล่างนะคะ มาได้ทุกตัวทุกสูตรนะคะ ทุกคนนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามแคปเอาจ้ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางของทางช่องเด้อ สวัสดีค่ะทุกคน